สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออดาจะมาแนะนำนะคะนะเครื่องสักการะนะคะต่างๆที่ออดามีให้ทุกท่านไว้บูชาถวายเครื่องสักการะนะคะต่อองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์พระแม่นะคะองค์พระศิวะองค์พระพิฆเนศนะคะองค์พระแม่ลักษมีนะคะองค์ปู่องค์ย่าหรือองค์ปู่ฤาษีนะคะนะก็สามารถที่จะมาถวายเครื่องสักการะเพื่อขอพรได้นะคะแล้วก็ออดาจะมีในวันที่ 24 นะคะแล้วก็วันที่ 31 นะคะนะวันที่ 24 เนี่ยเราก็จะ ถวายนะคะก็คือถวายต่อองค์แม่นะคะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือ 26 นะคะแล้วก็ 31 26 เนี่ยก็คือวันสุดท้ายของวันนวราตรีนะคะก็มาถวายนี่นะคะเป็นเขาเรียกว่า ดอกบัวดอกไม้สวรรค์นะคะนะมีทั้งหมด 8 สีนะคะเป็นเครื่องหอมนะคะโดยใช้ไม้พันธุ์นะคะต่างๆ 9 ชนิดมงคลนะคะเป็นชื่อมงคลทั้งหมดนะคะนะแล้วก็จะมีดอกบานไม่รู้โรยนะคะแล้วก็จะมี เครื่อง หนึ่งก็คือขอขมาแล้วก็ขอพรนะคะอยู่ในนี้แล้วก็เข้าต่อดอกไม้แล้วก็เป็นกำยานหอมๆด้วยนะคะสามารถที่จะฝากออดาถวายได้หรือว่าทุกท่านสามารถที่จะกลับไปบูชาไหว้ที่บ้านของท่านก็ได้นะคะนอกจากนั้นนะยังมีขนมโมทกะนะคะถวายขนมนะคะเพื่อขอความสมบูรณ์พูนสุขขอโชคลาภเงินทองนะคะต่อองค์พระพิฆเนศอันนี้ออดาก็มีด้วยนะคะเราสามารถถวายเป็นคู่ก็ได้นะคะพร้อมกับพวงมาลัยถ้าอยากฝากออดาถวายออดาก็จะมีเป็นคู่พร้อมทั้ง ขนม จริงๆเลยนะคะแล้วก็ กำยานแล้วก็พวงมาลัยนะคะแล้วก็ยังมีอันนี้ถวายองค์ปู่องค์ย่านะคะนะขอพรปู่ย่าพญานาคนะคะในวันขึ้นวันแรมได้หมดนะคะหรือในวันพระได้นะคะ ถ้าใครอยากขอพรองค์ปู่องค์ย่าในสายของพญานาคสามารถที่จะขอพรได้เลยนะส่วนอันนี้นะคะจะไปทำใน ใกล้ที่จะถึงนี้นะคะวันลอยกระทงก็ได้นะคะไหว้พระแม่คงคาก็ได้นะหรือไหว้องค์พระแม่ต่างๆก็ได้ด้วยมีดอกบัวก่อนนะคะแล้วก็เอาเทียนเนี่ยปักไปตรงกลางนะคะลอยน้ำได้เป็นดอกบัวลอยน้ำถวายพระแม่ลักษมีนะคะซึ่งพระแม่ลักษมีชอบมากเลยนะคะนะแล้วก็ยังมีอะไรอีกเยอะมากเลยนะคะนะอันนี้เป็นธูปนะคะธูปขอโชคขอลาภสามารถที่จะ มา เช่าบูชากับออดาได้นะคะจะเป็นทั้งขนมโมทกะก็มีหรือเป็นทั้งไอ้ไข่ก็มีนะคะเมื่อเราจุดเสร็จแล้วปุ๊บข้างในก็จะมีเลขนะคะสามารถที่จะไปเขาเรียกว่า นำไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคได้นะคะพร้อมทั้งนี่องค์ท่านองค์แซกงมิวนะคะออดามีเยอะเลยนะคะทำพิธีต่างๆมากมายที่ อะไรอะฮ่องกงนะคะซึ่งออดาเชื่อม หลังจากที่ออดาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะออดาขอพรก็ได้อย่างที่ใจหวังนะคะได้โชคลาภเงินทองมานะเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถที่จะมา ติดตามออดาได้แล้วก็มาเช่าบูชากันไปได้นะคะเพื่อความสิริมงคลเพื่อมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะนะมาไหว้ท่านแล้วก็มาขอพรองค์ท่านได้นะคะใครอยากสั่งไปทำที่บ้านก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรติดต่อออดามาส่วนอันนี้จะเป็นแบบสมัยก่อนนะคะเป็นเครื่องหอมแบบสมัยก่อนนะคะนะเราสามารถที่จะจุดตรงเทียนนี้นะคะ 3-4 ชั่วโมงก็ยังหอมยาวนานมากนะอันนี้ก็เป็นสมัยก่อนที่เขาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะก็มาพบกับออดาได้ติดตามออดาแล้วก็มา สั่งเครื่องสักการะถวายนะคะนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ